กราบสวัสดีเราตัวแทนยมทูตกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่Araiwa Channel ครับซึ่งวันนี้นะครับมีการอัปเดตกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับในเซิร์ฟจีนหลังจากที่ฮิซึกายะโทชิโร่ได้ออกไปนะครับก่อนอื่นนะครับเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทีนี้เรามาเริ่มดูกันที่กิจกรรมแรกเลยนะครับกิจกรรมแรกเนี่ยจะเป็นกิจกรรมการล็อกอินนั่นเองนะครับจะมีระยะเวลาให้เราทำทั้งหมดอยู่ที่ 14 วันนะครับซึ่งการล็อกอินในวันที่ 7 นะครับเราจะได้เป็นตัวละครนะครับเนล SR เนาะเป็นเนลร่างเด็กนะครับ และถัดไปนะครับในวันที่ 9 นะครับเราจะได้เป็นเศษของเนลมาอีก 50 เศษนะครับ ก็เอาไปอัพดาวกันได้เลยนะครับแล้ววันสุดท้ายนะครับก็จะได้เป็นอาวุธปลุกตื่นของเนล SR นั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยเนล SR ตัวนี้นะครับก็จะมีประโยชน์ตรงที่ว่านี่เลยครับ สามารถเอามาปลดล็อกค่าความสัมพันธ์นะครับของเนลร่าง 2 ได้นะครับซึ่งการปลดล็อกค่าความสัมพันธ์ของเนลร่าง 2 นะครับจะประกอบไปด้วยเนลนะครับที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยเพิ่งแจกมานะครับแล้วก็จะมีเป็นเนลนะครับที่ได้จากการเติมบัตรผ่านนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่เติมนะครับก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 3 ดาวนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่เติมเนี่ยก็จะได้ 5 ดาวพร้อมกับอาวุธปลุกตื่นนั่นเองนะครับและตัวสุดท้ายก็เป็นตัวของตัวมันเองนั่นเองนะครับทีนี้นะครับการมีทั้ง 3 ตัวนี้นะครับก็จะปลดล็อกค่าความสัมพันธ์คือ ATK บวกมาอีก 15% นั่นเองนะครับ ทีนี้เราไปดูกิจกรรมถัดไปกันเลยนะครับกิจกรรมถัดไปนะครับจะเป็นกิจกรรมตู้แลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมตู้แลกเปลี่ยนรอบนี้นะครับจะมีตัวละครใหม่เข้ามาให้เราแลกถึง 2 ตัวละครเลยก็จะเป็นนี่เลยครับไซเออร์พอลโลนะครับซึ่งไซเออร์พอลโลนะครับจะใช้อยู่ทั้งหมด 125 เหรียญนะครับส่วนตัวผมก็จะแนะนำให้แลกเป็นไซเออร์พอลโลไปนะครับสำหรับใครที่คิดจะปั้นมายุริด้วยอยู่แล้วเนี่ยยิ่งต้องแลกเลยนะครับไซเออร์พอลโลเพราะว่านะครับ ไซเออร์พอลโลนะครับสามารถปลดล็อกค่าความสัมพันธ์ให้กับมายุริได้นั่นเองนะครับซึ่งเอาไปปลดล็อกคู่กับอุราฮาระนะครับก็จะได้ ATK เพิ่มมาอีก 15% ถัดไปนะครับจะเป็นในตัวจิรุจินะครับซึ่งจิรุจิเนี่ยจะมาในรูปแบบของ SR นะครับซึ่ง SR ของจิรุจิเนี่ยผมก็เลยไม่แนะนำให้แลกนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์อะไรยังไงนะครับ ทีนี้ถัดไปนะครับก็จะเป็นเคนเซนะครับแล้วก็จะมีเป็นฮิซึกายะโทชิโร่นะครับแล้วก็จะมีเป็นอาวุธปลุกตื่นนะครับของฮิซึกายะโทชิโร่ร่างบังไคนะครับแล้วก็จะเป็นอาวุธปลุกตื่นนะครับสำหรับตัวละคร SSR เนาะ แล้วก็จะเป็นพวกเศษแดงอะไรพวกนี้นะครับตามเดิมเลย ทีนี้ถัดไปนะครับก็จะเป็น วิธีการหานะครับวิธีการหาเหรียญในรอบนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จาก 2 วิธีนะครับก็คืออย่างแรกเลยคือเติมเงินครับแน่นอนเลยว่าต้องเติมเงินถึงจะได้เท่านั้นเนาะทีนี้เนี่ยการเติมเงินนะครับเราก็จะเติมเงินได้จากที่เป็นแพ็ครายวันนั่นเองนะครับกับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Limited Time Pack นะครับ นี่เลยLimited Time Pack เนี่ยก็จะมีราคาที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ แล้วถ้าเกิดเราไม่เติมล่ะเราจะหาได้จากไหนบ้างนี่เลยครับ การตี arena นั่นเองครับ ซึ่งการตี arena นะครับ จากที่ผมลองบวกลบดูแล้วเนี่ย มันน่าจะต้องตีอยู่ที่ประมาณวันละ 8-9 ครั้งนะครับ ซึ่งวันละ 8-9 ครั้งเนี่ยผมจะแนะนำว่าตีไปเถอะครับ 10 ครั้ง เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันได้เศษแดงมานะครับ ซึ่งเศษแดงเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เพราะว่าสามารถอัพดาวให้ตัวละครตัวไหนก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าตีไปเถอะครับวันละ 10 ครั้งมันคุ้มกว่านะครับ ทีนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมหนึ่งนะครับที่หลายๆ คนอาจจะรอคอยนะครับ เช่นตัวผมก็รอคอยเหมือนกัน แต่ว่า ราคาเนี่ยค่อนข้างจะสูงอยู่ ก็จะเป็นกิจกรรมนี้เลยครับ ดาบฟันวิญญาณของซันเงสึนั่นเองครับ ซึ่งดาบฟันวิญญาณของซันเงสึนะครับ ไม่ได้เติมแค่ 150 บาทเท่านั้นนะครับ บอกไว้ตรงนี้เลย คือมันจะต้องเติมนะครับทั้งหมด 500 VIP นะครับ ซึ่งผมลองไปคำนวณกับเซิร์ฟไทยแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณวันละ 250 บาทถึง 260 บาทเลยนะครับ ก็คือราคาเนี่ย เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องเติมติดต่อกันถึง 5 วันนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทเลยอะครับ คือมันก็ราคาค่อนข้างเอาเรื่องอยู่ ทีนี้นะครับในการเติมเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราเติมนะครับ สิ่งที่เราจะได้มานะครับ ก็จะเป็นเศษของซันเงสึนะครับ 10 เศษนะครับ ก็จะเหมือนกันทุกกล่องเนาะ นี่ก็จะเหมือนกันทุกกล่องนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ